เอาสีพระเอาสีเอาเมียลอยไปกับกระโทงเจ้าขาดอากาศรลเขาไอยากน้ำจะออกไปดิเฮ้ยสัตวพุ่งหันนี่ก่อนเฮ้ยสัตวพุ่งหันนี่ก่อนไปเอาจะเอาเมียไปลอยกับกระโทงน้อยมืดเลยค่อยไปเลยนะ ไม่บอกว่้องรงแ้เาไม่ออารอยเมียเพ่ักเล่้หนก็ยิดเข้ามลอกกัน่าเออขอใหั้ไเงดไปย่ามาเฮได้ค่อยตนอนฝแล้วก็คิดไปเองคิดไปกลอยมาเฮ่อนอนันแ้กระิงไปไกลอย่ามา้่อยตอนักอลย่ามาเฮ็ดได้คอยตนอันแลก็คิดไปเองคิดไปไกลอย่ามาเฮ็ดได้คอยต้องนันแล้วกคิดไปเองดไปไกลอย่ามาเฮ็ดับช่องอนรักเอคดอ มีเอางามเลยบุญสวยเหรอเป็นระูปนะคะฮะทุกคนมื้อนี้เขาชิไปว่างานบุญอยู่สมานเขตตอนหลังจากเที่ยวอ่อนหลังจากที่เขาเลี้ยวบุญอยู่ต้องเห็นเนาะยังบุคลังยังบุญนำใจเขาชิไปหลีดอยู่สมานต่อียไปลินดอกไปถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนเบิ่งไปเวียกไปงานเนาะว่าให้มันคือเบียกงานเอ้าเวียกงานยูทูบเด้์ถ่ายให้เอฟซีเบิ่งเดยอลืมลืมอย่างเบ้นาะ ผมมันเอมีสื้อเสื้อให้ทุกคนเลยเออวงกองงเอามาจากงามเนาะลุเลยได้หี่นี่เมียื้อให้งามเนาะแต่ว่าโเลี้ยงเองนะใจดีมากนะใช่พอใจเด้มใจครพอใจเมียเดอมคนคนนี้เอากะมาเบสื้อเสือรื่องนึงเนาะเพราะว่าุงชีดำลายเหรอฮะจากคุณอกไายชขาวคุปปร้ลา เอามิาพิเศษนะเพรา่ว่ข้าวอนมขเมียเขาดิเราจะใส่ชีดำมาเสื้ออะไรกันมเล้ดเสื้อเป็นอยู่ในถุงนี้เป็กระเื้อให้มูพนหมูเป็อเสืตกนไป่ะหลักันอยู่คนละแต่บางทีก็ไปเจอกันอยู่สวัเขนนุ้กุเนาะมื่อนี้รถอาจจะลายนึงเนาะแล้วก็เทียงเลยจะมีกระถิกนึงนึงเนาะไปเวนันก็มามัวอาวบดเเปิดแฟสได้ปะโอเค ติดทุกคนเอ้ยติดขักติดเน่ค่ะติดแผแดงสมอมงหนึ่งเลยใส่เสื้อไ,ไปแล้วสามอาสองหนึ่งเยียบป,ปื้พื่อสิฮอตคิวเฮ้ามันกับฮอตแดงอีกแล้วนะกินนี่รถเป็นสายแต่ว่าลืมทายเอาได้มีหมูมานำนำไงวันอยอยนี้ <laughs> สองคนฮ,ฮีย ซีนอะไรเธอโค้กในร้านด้อนี่เองทีนี้ก็โ้กในร้านโนเพลงสามีเพิ่นบันสนด้๋งโม่เขาคลิปพ่อไลค์คลิปกันเนาะเทาโฟแบบันี้ไปฮอนทสิไทยนะทุกคนเพราะว่าอันนี้กระจกอลันจากวมนม่อะไรพวกปวนตกเด็ตัวดกรมาคักหนึ่งเว้นนี่จนเลื่อมขี้ตมในตี่รถเขาตกใส่ดจบอลจอรถอยู่ให้มิดยูพอแหละงานบุญเนาะเฮาสิพาทุกคนไปเบ่งการลอยกระทงอยู่ ฝั่งซอบปป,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 ลปอล่ะฝ่าว่าเนี่ยไหนกับเจ้า<อ>เฮาสีพระเฮาสีเอาเมียเราสะเอาเอามียลอยไปกับกระทง <c oughs> วันนี้<อ>เราจะพาเมียลอยไปกับกระทงค <c oughs> อยสิลอยเจ้าไปนั่ A few moments later ทุกคนตอนนี้เฮาหยางมาฮอดบุญแล้วเนาะคนโคตรหลายเลยเนาะโอ้วเจ้าขาดอากาศรถเขาบูชาหามจะออกไปดิหลีกเลียวเจ้าละฮะบอลลงไปรถ โอทุกคนปาติโทปาติโทย์งอม่ได้ขอผมมาขุดไลาปไปเลยไม่ได้แพงฮะฮะอยากกินยังนี่อยากกินยังนี่เสร์มส,ส,บ,ส,บ,สบายเลยเอาบรรยากาศงานบุญสมานาเขตกับประมาณนี้ทุกคนเนาะโคตรโคตรไลยเลยทุกคนสุดสายไล่ให้ที่สิบใช็เนยทีเข้ามา ปาจะชีรอ,อย่างนี้ตายโอยาอยากออกมาด้ <c oughs> ตายเราทุกคนขาดอากาศหายใจเุอท Cái à? này, ờ, là... này đây này. chắc nhìn nghe đi. Hả? Nhìn ly nghe tốt đấy. Về tí. Hả? À? Đã nhìn cười rồi Thấy pin nhìn, nhìn bảo. Rồi. Ừ, à? nhìn <laughs> Ê, sao phung hắn đi con hey? À? Sao phung hắn đi con? ส่วนสักผู้เขาประสาทขุดลาให้นะทุกคนเอาผู้ชินเบิ่งยังเด้อเบิ่งเอาเด้อทุกคนเด้อไ่กรุ่งู้สิวะไปซื้อไปซื้อบอลน่นิลอยู่นาะ เขาคือมาทางนี้เขาตองเลนเนใายแล้วมาเรียัวพิทายคนไ่แห้งทุกคนเขามาผักหายใจกอนเนาะ ทุกคนตอนนี้จิลงไปแมคมป์คลองเนาะแต่ว่าคนแห้งโคตรหลายนี่ผ่ายไหมอ่าลอยเอาคลิปแล้วกันแล้วทุกคนตอนนี้จะมาซื้อกระทรง n g แล้วทุกคนเนาะซื้อส่บูซาวะ พคงามลกระโงแล้วเนาะชาวพันปุ๊กทุกันมาเลยทำมีรอยเหรอหมมีอยจมมีอะไอ้ยเอ้ยงามงามงามโอ้ยโอ้ยยังรับท่านี่ฮะโอ้ไปนั่งอ จะถ่า oh, yeah. ยคลิปไปจะเบิกต,ตอนนี้แล้วเออตอนนั้นแหละเปิดแงอะคือว่างามกระโดดตอนนี้เนาะจะเช่าตัวนี้วะจะเช่าตัวไหนเออตัวนี้เนาะไปุกคดไปหาบอลลง่อลจ่ายแล้ว ใจแล้วใจแล้วใจแล้วใจเทไรใจเท่ไรเราตาเจ้ามาว่าอุ้ยพอทุกคนปะฮ้อนเลยตอนนี้นแสงทุกคนลงมาลงทุกคนก็ร้ายเก่ามือนี้ซื้อออกรลายเนาะฮ่าบมลลงกันแล้วทุกคนเนาะไปเอาจับพอมีเนไปลอยกับกระทง รัวไประโบอกใหม่ทุกอาจะอยผัวไปกระโทงมะทุกคนโอ้จะแต่งหน้าไปเดี๋ราต้องรีทัดเลยเด้รอยบ่เออบ่่ต้องรีทัดเลยมันงามแล้วกระโรไปลยไปอยแต่กระทงนาปลาทุกคนลายแหง อ่า <Happiness. S 2> ตอนนี้ครับถ่ายติดภัยกับขอโทรขอภัยด้วยทุกคนเด้อเบิ่งเอาเด้อในคลิปนี้อย่ามากับกิ๊กเด้อมากับกิ๊กอีตายเลยมากับกิ๊กอีตายได้เทาบ่เป็นโทษเด้วยไปขา่าลงป่ะหาบ่ลงก่อนคุณชายสีโดดลงู่คหญิงลง่มขัดใดบัดว่าก็เป็นงามแพงอยู่แล้วเพื่อนกี่ถ่ายไปฟุตเทถียรทุกคนเบิ่งเด้อไใ้กับไปเฮาซะ ทุกคนตอนนี้เฮากระิมาเก็บเงินในกระทงนะเห็น,นบ่มทุกคนบดบดยากหมดเลยเด้นี่ทุกคนไปถือมาเก็บได้เลยเด้ยไ่เลยเนี่ยไปละเนี่ยไปป่าเก็บเน,นนี้อาจจะโมโมนนิดนึงนะทุกคนขอโทษขอใครเพราะว่าเป็นกลางคืนนะ่ะตอนนี้เรากำลงกังจะจุดนะ เอากไฟมาใช่ไหมหลักไหมเฮ้ยืมเนะขอเนาะีนยอะนัเล่อ่ยะรังูปจนให่ไปหูกกังไปยเลยหูกกันได้ปะมทุกคนเอาขออนุญาตถ่ายรูปก่อนนะ A few moments later ทุกคนตอนนี้เขากำลังสีลงไป ลอยกระทงนะปลาประมาณน่ะปลาหมักฟังเพลงกระทงลงทางแ่ลงมามรยนะอันเอาไปลงลองเ้อเอาจะวอสิลอยพอไปกระทงอ่าฮาสิลอยเมียไไกับกระทงตรนีอเไปนี่ื้อสื่อไม่ค่อยได้ใช่เลางแผนอ่งไเสื้อไม่อถ้าไปอาบน้่เลย กี่ังกด้องมั้ไ่ได้คหนเจ้าก็ม่นกระทงโอ้กล่องเกงๆนัวหนึ่ง้ะทุกคนเด้อให้พวเมียอพินันตะกรอนเลให้พวกจับกล่องไอพวใ้รไอพกให้นกเองหอต้้อนตอนนี้เขากำลังชี้ลอยกระทงเนาะตามฮี่อวมประเพณี้เขาก็บอกสายสี้อธิบายดอกให้ทุกคนไปเซิร์ชหาเอาเองเนาะตอนนี้ยังวนกับการเทียนอยอ่ ้ครูชิไฮกับมอดครูชิไฮกับชิมอดเนาะเออถามเราบ่มีครูวะเรียนลรวดอกเดียวดีเอากระบไปด้วยกัน ต้อนั่นรอเจ้าไดอเมียไ่รวาชิบ่าเออคอให้เมียไหมมีไรไปแบบมม่นาะเรากระทง่มเปรอยเมียเอาพ้นนักแค่เลยอ้าวไปจ้าอขาู่ใส่เงินวะใส่เพื่อยังไงตัว้อใจใจยาแล้วไปลังจากที่เขาลอยเล้วเขาจะไปเก็บเงินในกระทงอ๋ี่ไปเก็บเงินในกระทุ่อายอกคร้บไปไกระทงตัวเองยบใส่เงินเลยเอากรย่อนนั้นแล้วยังชิไปเก็บอาบัดคืนนี่าไล้บัดนี้นมา มันมันบผึ่งเต็มเนาะชโลยมาตั้มอะบนี้าการเดาอุ่นซี่หมดเลยกระสือลายเนาะขออนุญาตจะค้องอันนี้เขาเอนยังไง นี่แหละค่เยโคมลอยป่โคมโคโบริโคมวนีละโบเข้ใจคื้กันแต่คนและคนหลายหอ่ะสิเกิดบ่เนาะเขาก็ไปหลึกกไปหาถ่ายแงแนะมาเนอะ่เมันชิใหม่เืไหนอโถ่ายเอาก็ได้และไปละหันไปละหันชิไปละหัน มันจะไปท่าได้เนาะตะเวนกับพี่กไปแล้วไปแล้วเอ้ยไปอยู่ไปอยู่เป็่อนว่ากันเอ้ไปแล้วเนาะแต่ว่าโอ้ช่วไป่เอาใจเนาะไปจุดไฟมุดไปแล้วโอ้เห็นห่ดทุกคนโอ้ความงามโอ้ทุกคนฟังไทยกับพี่ลึกขนาดเนาะไอ้น้องฟังไทยเฮาฟั่งทหารค่ะฝังไทยเฮาอ่ะ ้องปยแกงกน้ทุกคนเราพอมันมืดแสงพอ <c oughs> ตามเพนี่นะทุกคนซูนซีบิดกรดนคาัเราไอย่านเทียนใหม่ได้ยัง คนรักอย่างในรอยกระทงแล้วเนาะโคตรฮอนคนกับคนไายจ๊งเลยโคตรฮอนอลไรกันละคนรร้ายเลยกันเงียบๆมาไกลร้ายโคมลอยนะยังไม่เนาะโคมลอยเคนเออโคมไฟโคมไฟลอยเหรอสร้างควยั่งยืนก็ได้นาะบางคนก็ได้บางคนก็เลยนก็ได้เนาะแต่พวยั่งยืนของคนชิเป้ไม่เป็นไรเนาะเออตามเนี่ยตามคลิปที่เขาถ่ายตัวคนเบิร์กไปเนาะถุงเนาะอาจจะถือก็ถือตัวนึงเนาะกีขอโทษขออภัยนะตัวเนาะยามบุญยามศีลเป็นนี่แหละประเพณี โอเคนี่ทุกคนพรอมกับไปหาหนางลินตต่นอนะไปหาหนางนั่นนี่นี่นั่นหานางกินเขาไปกินซเลเอรไปไปจะได้กันตามอ,อันนี้คือโซนแคมของทุกคนเนาะคนไลฟ์เหมือนเดิม ก่อนเลย